เอาใหม่ อ่ะดูใหม่ อ่ะช้าๆทีนี้ช้าๆเลย พี่ไม่ต้องสนใจสนใจตอนนี้นะพี่ผมจะให้พี่สอบ step นี้ผมดูก่อน หนึ่งพี่จำไว้นะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก หนึ่งสองขอบขวาขอบซ้ายขอบขวาเอ้ยขอบซ้ายขอบขวา ข้างหลังข้างหลัง แล้วก็ถึงมาตี ขอบขวาขอบซ้ายขอบซ้ายขอบขวาข้างหลังข้างหลัง แล้วก็มาตี จำได้ไหมครับ จำไม่ได้พี่ก็ตีทั้งวันในวันนี้ไม่ได้พ่นสีเลยวันนี้ อ่ะ เสยเอาเข้าตัวดิพี่ไปใส่ออกนอกตัวอีกแล้ว เออ อันเล็ก เอาใหม่ทำไปเรื่อยๆยังยังไม่ผ่านทำไปเรื่อยๆไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะพี่ไม่เอาหลังไม่ไม่ใช่อ่ะไม่ถูก ช้าๆพี่ เออ อันหลังอันใหญ่พี่ก็ต้องนั่นแล้วพี่ก็ฝ่ายเข้าตัวอันเล็กพี่หมุนเข้ามาฝ่ายเข้าตัว ผมเข้ามือเข้าตัวแล้วฝ่ายเข้าตัว อันเล็กเออ หน้านี้ก็พี่จะทำอย่างนี้หน้านี้พี่จะทำอย่างนี้ เข้าไป อืม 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 ถูก ถูก เออ นั่นแหละ ที่ผมต้องการก็แค่นั้นแหละทำก่อน เออทำก่อน ทำก่อน นั่นแหละ เออทำอีก ไม่งั้นมันไม่จำ เออ เดี๋ยวทำอีก อย่าหยุด เออ เออ อะทีนี้เอาใหม่พี่ฟังดีๆทำ step นี้แล้วก็วนมาแล้วพี่ก็ตี ตีสีโป๊ไปด้วย อ่า พอตีสีโป๊บานแล้วพี่เคลียร์สีโป๊พี่ม้วนเลยทำวน loop เดิมเลย ทำเลยลุยเลย เหมือนเดิมเลย อ่า ตี เห็นปะทำไมจะทำไม่ได้ โดนเคี่ยวหนักๆเดี๋ยวก็ทำได้ เห็นปะทำได้แล้วจำได้แล้ว เห็นไหมก็ได้แล้วแต่สีโป๊มันเริ่มโดนลมจะกระด้างหน่อย เอาคืนสีโป๊ไปก่อนพี่ คนคนสีโป๊แล้วคืนไปหน่อยแล้วก็ตักมาก้อนเล็กๆแล้วเดี๋ยวไอ้โป๊แผ่นู้นไป คนๆให้มันเข้ากันหน่อย